ท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเน็ตไม่เสถียรหรือเปล่าครับ ตอนอยู่ในตัวเมืองใช้งานได้อย่างรวดเร็วเน็ตแรงนะแต่ว่าพอกลับมาบ้านของเราเนี่ยนะครับ เน็ตกลับใช้งานแบบกระตุกใช้ไม่ได้บ้างสัญญาณหายบ้าง วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขมาฝากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้แล้วแล้วก็อย่าลืมไปชมคลิปด้านในนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่มีฟองแชนแนลครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องมีฟองแชนแนลนะครับผมโอเคฮะวันนี้บรรยากาศก่อนนอนอีกแล้ว <laughs> โอเค ก็คือผมเนี่ยจะบอกว่าก่อนที่จะเข้าไปแก้ไขอะไรก็ตามแต่เนี่ยเดี๋ยวเราปรับความเข้าใจก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะใช้วิธีการคือการโรมมิ่งข้อมูลนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาแล้วเรื่องของการโรมมิ่งเอ่อในมันเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ด้านในตัวเครื่องเลยนะครับ คือการโรมมิ่งข้อมูล ถามว่าการโรมมิ่งข้อมูลมันคืออะไร การโรมมิ่งข้อมูลก็คือการที่เราเนี่ยนะครับ สมมุติว่าคุณใช้เครือข่ายสีสีฟ้าอยู่อะสีสีฟ้าอยู่ ในเขตพื้นที่ของคุณนะครับ แล้วปรากฏว่าพอคุณขี่รถออกมานะฮะจากเขตพื้นที่ตรงนั้นมาอยู่ที่บ้านของคุณ และปรากฏว่าละแวกนั้นเนี่ยไม่มีเสาสัญญาณของเครือข่ายมือถือสีฟ้าเลยนะฮะแต่มีของสีส้มแทน แต่ถ้าเกิดคุณเปิดโรมมิ่งปั๊บนะฮะโทรศัพท์ของคุณจะจับหาเสาสีส้มทันที โดยที่คุณจะเล่นสัญญาณของสีส้มแทนนะฮะแต่ว่าคุณยังใช้เครือข่ายสีฟ้าอยู่นะคุณเข้าใจไหมครับงงไหมเออก็หมายความว่าสมมติมีเสาสองเสาใช่ไหมเออคุณอยู่ตรงนี้คุณก็จับสัญญาณเสาใกล้ แต่พอคุณขี่รถมาปั๊บคุณก็จะจับสัญญาณแบบเสาตัวนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ของสีฟ้าโดยตรงนะฮะแต่การทำแบบนี้เนี่ยการโรมมิ่งข้อมูลเนี่ยบางทีมันอาจเสียเงินนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ตามชายแดนอาจจะเสียเงินอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณนะอยู่ต่างประเทศก็จะเสียเงินนะครับ แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินในซิมล่ะนะฮะก็คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเราไม่มีเงินในซิมนะครับ คุณเปิดโรมมิ่งไปเลยนะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะตอนนี้ผมปิด Wi-Fi ก่อน ผมจะเปิดข้อมูลมือถือครับนะเสร็จแล้วผมกดค้างก็ไปเข้าไปที่ข้อมูลมือถือเลยนะท่านผู้ชมก็หาวิธีการเข้ามาแบบนี้แล้วกันเผื่อใครบางคนกดค้างไม่ได้นะฮะโอเค เสร็จแล้วเข้าไปที่ซิมครับอ่ะตอนนี้สัญญาณของผมแรงดี เพราะว่าผมเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีเสาสัญญาณนะฮะของ ทรู Move นะครับอ่ะโอเคในคำสั่งของซิมการ์ดเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับเอ่อ roaming อินเทอร์เน็ตการเชื่อมต่อเนี่ยนะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตขณะโรมมิ่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้ที่ผมเปิดไว้เนี่ยนะเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเงินในซิม ผมก็แนะนำว่าอย่าเปิด เพราะมันจะเสียเงินโดยใช่เหตุ หลายคนมาสอบถามผมว่าทำไมอยู่ดีๆ ผมใช้งานของเอ่อเครือข่ายนี้นี่นี่ แล้วชอบมีข้อความมาหักเงิน สิบ บาท สิบห้า บาทนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หักเงินเรื่อยๆเนี่ย นั่นก็เพราะว่าคุณเปิดข้อมูลโรมมิ่งไว้ เวลาที่เขาไปเชื่อมต่อเสาสัญญาณที่ไม่ใช่ของเครือข่ายเขา เราจะเสียค่าบริการนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเงินในซิมแบบของผมแบบนี้ เปิดไปเลยครับ ผมไม่กลัวนะฮะ โอเค เพราะว่าผมไม่มีเงินในซิม วิธีการนี้จะช่วยให้ท่านผู้ชมสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไวขึ้น เล่นเน็ตได้แรงขึ้น แล้วก็มีความเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินหรือเปล่า ไม่มีการเก็บเงินย้อนหลังแน่นอน ไม่มีการที่จะต้องมาจ่ายนู่นนี่นั่นแน่นอน ถ้าเกิดว่าซิมของคุณไม่มีเงิน แต่ถ้าซิมของคุณมีเงิน นั่นก็ต้องอีกเรื่องหนึ่ง คุณก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเสียเงินไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการโรมมิ่งข้อมูลในวันนี้ที่ผมพูดถึงซิมคุณจะต้องไม่มีเงินนะหรือว่ามีในปริมาณที่น้อยมากจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่เสียดายแบบนั้นก็ได้นะครับ ผมเป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ โอเค วันนี้มีฟองแชนแนลเอาคลิปแล้วก็เป็น trick แบบเล็กๆน้อยๆนะฮะมาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องของโปรอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของแต่ละเครือข่ายนะฮะอย่างเช่น ทรูมูฟ คลิปหนึ่ง ดี แท็ก คลิปหนึ่งคือแยกกันไปเลย มีรหัสสมัครมีทุกอย่างพร้อมนะฮะเพราะว่า <laughs> น้ำลาย เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ฟังรายละเอียดแบบลึกๆจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่จ้าสวัสดีครับ